อ่ะแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รายการอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรากำลังจะไปที่
ภูกระดึง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ที่ผ่านของเขาไม่หนาว
เดี๋ยวเราให้ดู
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเลยร้อน
เห็นภูเขาไหม
ร้อนมาก
อันนี้อะไรเนี่ยตดใคร
เสาไฟ
ตดใคร
เสาไฟ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวมาดูหน้าแต่ละท่านนะฮะ
ไม่หนาวเลย
เลื่อนไปเลื่อนไป
ไม่หนาว
เลื่อนไป
ไม่หนาวเลย
เลื่อนไปสิรับสิ
เรา
เลื่อนไปสิ เอา
ก็
มากลับมาแอร์แล้วกลับมาแอร์
ตัวอัตโนมัติ
แมนนวลเห็นแอร์หรือยัง
กลับมา
แอร์สวย
ก็
โอ้ย กลับมาแล้วไง
ต่อมาต่อ
ใกล้กว่าเย็นแล้วฮะ
เราใช้ค่าเดินทางทั้งหมดกี่บาทเดินขึ้นภู
325 บาทคนละ25
325 บาท
บาท แต่สิ่งที่เกิน10 คนจะเหมาในราคา300 บาทที่เกิน10 คน1คนเลยในราคา300
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่
ดีมาก
ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ
ประมาณ
อ๋อ
สีขาว
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มือถือกูไป